สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพา มาเบิ่ง ผสม ปุ๋ยผสมดิน แล้วก็ กับปุ๋ยคอกเนาะค่ะ เพื่อว่าสิ ใส่ เอาต้นทุเรียนนะคะออกมา โอ้รถก็หลายหลายค่ะ มันอยู่ ถนนเนาะอยู่ติดถนนหน้าบ้านเนาะค่ะ สิเอาออกจากถุงดำน้อยๆเนาะค่ะ สิใส่ถุงใหญ่เนาะค่ะสิใส่ถุงใหญ่นี่ ถุงนี้ค่ะ สิเพาะชำไว้ซะก่อนเนาะค่ะ สิชำไว้ก่อน ชำให้มันติดดีๆก่อนจั่งสิเอาไปลงปลูกเนาะค่ะ ดินกับปุ๋ยคอกนี่ก็ไปเอามาตั้งแต่นาแต่ สวนเนาะค่ะเอามาแล้วก็ ลืมเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เอาโทรศัพท์มาตั้งไว้อยู่แต่ว่าบ่ได้กดถ่าย ไอ้ปุ๋ยนี่1ส่วนเนาะค่ะปุ๋ยคอก ถ้าผู้ใดมีแกลบเนาะค่ะแกลบก็เอาแกลบมาใส่นำก็ดีเนาะค่ะแกลบเนาะค่ะแกลบ โรงสีนี่ล่ะค่ะ ก็ผสมกับแกลบนำก็ได้ อันนี้ก็ บ่มีแกลบก็สิใส่ปุ๋ยคอกกับดินเนาะค่ะ ปุ๋ยคอกกับดินนี่ล่ะค่ะ ผสม แล้วก็สิเอาต้น ทุเรียนน่ะ มาลงขยายใหม่เนาะค่ะ เพื่อว่า เขาก็ต้อง กินอาหารเนาะค่ะต้องหาอาหารให้กิน ถึงสิใหญ่เนาะค่ะ ที่เอาไว้จั่งซี้เลยมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่เนาะค่ะเพราะว่าบ่มีสารอาหารเนาะค่ะเราต้องเฮ็ดสารอาหารใส่ ให้ ปรับปรุง อาหารใส่ก่อนเนาะค่ะ เพื่อสิได้เติบโตหรือว่าใหญ่เนาะค่ะ อันนี้ก็ ปุ๋ยกับดินนี่ก็1 ต่อ 1ค่ะ1 ต่อ 1แบบว่า1แบบว่ากระป๋องหนึ่งก็สิ ปุ๋ยกระป๋องหนึ่งแล้วก็ดินกระป๋องหนึ่งเนาะค่ะ สิได้ใส่สองถุงนี่ค่ะ สองถุงใหญ่เด้ค่ะถุงนี้ใหญ่ใหญ่ขนาด เบิดดินบักหลายเลยเด้ สองถุงนี่มันถุงใหญ่ค่ะ ก็เอาใส่กันไว้แล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ ปุ๋ยนี่ก็ สิอยู่ คอก งัวก็สิ กินฟางเนาะค่ะกินฟางก็เอาไปใส่ เนาะค่ะสิมีเศษฟางอยู่นำ เก็บออกมาค่ะ นี่ก็เป็นดินเนาะค่ะที่เป็นก้อนๆ ก็สิ เข้าให้เข้ากันกับปุ๋ย เนาะค่ะ เข้านี่ล่ะ เข้าดินนี่ล่ะ ให้เข้ากับปุ๋ยเนาะค่ะ สิได้เอาทุเรียนลง สิได้ แล้วล่ะค่ะ ผสมดินกับปุ๋ยเนาะค่ะ แล้วแล้ว ทีนี้ก็สิเอาทุเรียนลงเนาะค่ะ ทุเรียนลงเลยค่ะ ดูรากค่ะ บางคนเพิ่นก็จะตัดรากเนาะ ตัดนี่เนาะค่ะ นี่ นี่เฮาบ่ตัดดอกค่ะ ก็สิลงเลยเนาะค่ะ สึกว่าสิสูงไป เอาลงอีกจักหน่อยก่อน ดินก็สิน้อยไปจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเอา ผสมปุ๋ยมา กบให้มัน อีกจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ นี่ก็ดีแล้ว ดินน้อยไปเนาะค่ะดินน้อยไป เดี๋ยวสิผสม ดินมาใส่อีกมาใส่ กบหนานี่อีกจักหน่อยกะบ่ถึกเนาะค่ะมันถุงใหญ่ ถุงใหญ่คัก ค่ะ ที่นี่ก็ แล้วแล้วเนาะค่ะ รดน้ำเนาะค่ะ น้ำกัน เอามาไว้แล้ว ค่อยๆเทไปจักหน่อยก่อนค่ะ ดินหน่อยเดี๋ยวสิเอาดินผสมมาใส่อีก ผสมปุ๋ยมาใส่อีกเนาะค่ะ สิรดน้ำอีกจักหน่อยนะคะ คลิปนี้ค่ะ ขอจบคลิปปลูกทุเรียนไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไว้เวลามันติดพุ้นละสิ จั่งสิเอาไปลงปลูกเนาะค่ะ อันนี้ชำไว้ก่อนนะคะ ชำให้ติดก่อน แล้วจั่งสิเอาไปลงปลูกเนาะค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า